เศรษฐศาสตร์การเงินระหว่างประเทศเป็นเรื่องที่สำคัญ โดยเฉพาะยิ่งปัจจุบันเราทราบว่าประเทศต่างๆก็ ผูกโยงกันด้วยการค้าการลงทุนระหว่างประเทศเยอะนะครับ การลงทุนในต่างประเทศผมว่าก็เป็นอีกมิติหนึ่งในการเปิดวิสัยทัศน์สำหรับผู้ที่ใฝ่หารู้แล้วก็มีกำลังทรัพย์รวมทั้งต้องการกระจายการเสี่ยงความเสี่ยงในการลงทุน บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนหลายแห่งเนี่ยก็มีการให้บริการซื้อขายหุ้นต่างประเทศหรือมีกองทุนต่างๆที่น่าสนใจ สิ่งหนึ่งที่นักลงทุนจะได้รับเนี่ยนอกจากผลตอบแทนแล้วเนี่ยเชื่อว่าเป็นการกระจายความเสี่ยงรวมทั้งได้เรียนรู้จาก ข่าวสารต่างๆที่ทางบริษัทจัดเสนอมาว่าเศรษฐกิจประเทศไหนน่าสนใจหรือไม่น่าสนใจ วิชาการต่างๆที่เรียนรู้มาจำเป็นต้องมีการ ปรับตัวให้ทันสมัยเสมอนะครับ ในธุรกิจการเงินของเราเนี่ยทุกอย่างวิ่งเร็วมาก กลางวันกลางคืนไม่มีเวลาหยุด แม้กระทั่งตัวผมเองผมลงทุนในอเมริกามาร่วมสิบปี ในยุโรปก็เวลาใกล้ๆกันญี่ปุ่นก็เช่นเดียวกัน เราจะเห็นทั้งสิ่งที่วัฏจักรขาขึ้นขาลงอยู่ตลอดเวลา ทำให้เราได้เปรียบเทียบด้วยว่า สิ่งต่างๆที่เราลงทุนในเมืองนอกเนี่ยเทียบกับในเมืองไทยเป็นยังไง อันนี้จะเป็นสิ่งที่ชี้ให้เห็นว่าการที่เรามีความรอบรู้เศรษฐศาสตร์ทั่วโลกเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ ในช่วงโควิด สิบเก้า หลายคนในช่วงต้นคิดว่าเศรษฐกิจทั้งโลกเนี่ยจะเสียหายกันมากนะครับ แต่ในที่สุดแล้วเนี่ยพอผ่านไปหนึ่งปีเนี่ยเราก็จะพบว่ามีธุรกิจหลายประเภทนะที่ไปได้ดีกว่าเดิมเยอะ เช่นธุรกิจออนไลน์นะครับ รวมทั้งแม้กระทั่ง ธุรกิจการเงิน ซึ่งจริงๆได้ผลกระทบค่อนข้างหนัก แต่พอมีการปรับเปลี่ยนนโยบายของธนาคารกลาง รวมทั้งมีการลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็ทำให้ธุรกิจรอดไปเยอะนะฮะ ธนาคารก็ไม่เสียหายจนมากเกินไป อีกประการหนึ่งที่ผมคิดว่าสำคัญก็คือว่าธุรกิจค้าปลีก ธุรกิจตกแต่งบ้านเรือน หรือแม้กระทั่งธุรกิจแฟชั่นต่างๆเนี่ยไม่ได้ถูกกระทบจากโควิดเลย หลายบริษัทเนี่ยราคาหุ้นอยู่ที่จุดสูงสุดตั้งแต่ list มาในตลาดหลักทรัพย์ของแต่ละประเทศ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่านักลงทุนรวมทั้งผู้สนใจผู้ติดตามควรจะศึกษาข่าวสารติดตามจาก ราคาหุ้นบ้าง หรือจากข่าวสารจากผู้จัดการกองทุนที่เราลงทุนอยู่ หรือจากโบรกเกอร์นายหน้าต่างๆที่เราพูดคุยประจำ อันนั้นจะทำให้เรา ได้รับข่าวสารที่รวดเร็วและตัดสินใจได้ เฉียบไวมากยิ่งขึ้นครับ